สวัสดีครับวันนี้ผม Sales Tae เบนซ์ บีเคกาญจนานะครับก็จะมาสัมภาษณ์คุณผู้ชายชื่ออะไรครับ
ป๊อปครับ
โอเคครับวันนี้รุ่นรถที่คุณป๊อปเลือกซื้อเป็นรุ่นรุ่นอะไรครับ
E สามห้าศูนย์ E ครับ
โอเคครับก็ได้เป็นเจ้าของ E สามห้าศูนย์ E ตัว Launch Edition นะครับเป็นตัว Full Spec เลยนะครับ แล้วมีความประทับใจยังไงบ้างครับกับการมาออกรถที่นี่ครับ
ก็เซลล์ดูแลดีครับ ยอมต้องยอมซื้อไกลบ้านนะ
โอเคครับลูกค้ามาไกลมากนะครับจากอะไรนะ
มีบุรีครับ
มีนบุรีนะครับมาจากมีนบุรีเลยนะครับอยากฝากอะไรความประทับใจสำหรับลูกค้าที่มาออกรถที่นี่บ้าง
ก็แนะนำให้มาสุดดีครับ
บริการ
บริการดี ได้รถเร็ว แน่นอน
ได้ครับ
แน่นอนเลยครับ
แล้วยังไงก็ยังไงถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็ฝากติดตามกด Subscribe ตัว Benz บี เค ไว้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ